เอาละค่ะมากันที่จังหวัดพังงาเราพาไปเลยการท่องเที่ยวที่จังหวัดพังงามั่งค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททค่ะภูมิภาคภาคใต้นี่แหละค่ะเขาก็รวมกับทททสำนักงานพังงาจัดกิจกรรมแฟมทริปค่ะนำคณะสื่อมวลชนรวมสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารเพื่อทำสื่อประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาค่ะ โดยอาหารที่เห็นเนี่ยค่ะพี่บอกเกลียงนำมาให้ชิมเป็นอาหารรสเด็ดแบบพื้นถิ่นเลยนะคะ
ไอ้ยะ
ได้รับรางวัลมิชลินมาแล้วกันนะ ที่ร้านครัวต้นฝนตำบลบ่อแซ่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงานี่แหละค่ะ
อืม
เป็นร้านอาหารเล็กๆค่ะ ที่ได้รับรางวัลมิชลินมาการันตีความร่อยนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึง สองพันยี่สิบสี่เลย
อืม
สาม ปีติดนะคะ ประเภทบิบกูมองค่ะ ร้านอาหารอร่อยนี่นะคะ ราคาเขาก็ย่อมเยานะ เขาบอกว่ามีเมนูเด็ดกันก็คือเมนูหมูเขยห้อมนี่แหละค่ะ
อื
อ่าแล้วก็แกงปูใบชะพลูแล้วก็ยำต้นฝนค่ะ
ม
โดยคุณเจี๊ยบสุภลักษณ์บุญลงเจ้าของร้านเขาก็ได้บอกคำๆนะว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่ามีรางวัลมิชลิน เมื่อคนรู้จักนี่เขามาบอกว่าร้านครัวต้นฝนนั้นได้รับรางวัลมิชลินก็งงว่าไซได้รับรางวัลยางรถยนต์พี่ว่าเกลียนนะ
อืม <laughs> ครับ
ยางรถยนต์นะเพราะไม่ได้ทำธุรกิจค่ายางรถยนต์ขณะที่มีเพื่อนสนิทก็โทรมาถามกันว่าค่ายางรถยนต์อย่างเมื่อใดนะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มาอุดหนุนเลย พอได้อ่านและก็ศึกษารางวัลดูก็เข้าใจค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกแปลกใจ
อืม
เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเนี่ยมีการมีใครมาชิมจนได้รางวัลอ่า
ใครมาชิมใครอ่าใครเป็นคนมาให้รางวัลนะ
ค่ะ
ก็เมนูที่มาโชว์แต่ว่านี่ก็เป็นหมูหอมเคยแล้วครับ
หมูเคยห้อมค่ะ
อ่าหมูเคยหอมนะไม่ใช่หอมเคยนะ
<laughs>
อ่าซึ่งจดจำจากรสมือของแม่ที่ทำกินกันและทอดเอาไว้โดยใช้วัตถุดิบนะครับหมูสามชั้นอ่ากะปิกุ้งอย่างดีน้ำตาลมะพร้าวหอมแดงโรยสตอพริกสดนะครับและก็เครื่องปรุงโดยเริ่มจากการพัดอ้อมอ่าพัดอ้อมซอยให้อ้อมและใส่กะปิให้อ้อมนะครับต่อด้วยใส่หมูสามชั้นยับเนยใส่น้ำตาลเปล่านะครับปิดท้ายด้วยสตอแล้วก็พริกสดกับปรุงรสเล็กน้อยให้กลมกล่อมใส่ลงในจานพร้อมเสิร์ฟได้ทันทีเมื่อทุกคนได้ชิมต่างบอกคำเดียวว่าร่อยจังหู้นะครับร่อยอย่างแรงนะเมนูแนะนำที่ร้านนี้ต้องชิมก็คือแกงปูใบชะพลูนะครับแล้วก็ยำต้นฟุ้นครับอ่าแล้วก็ต้นยำกุ้งมะพร้าวอ่อนอ่าต้มยำนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ร่อยอย่างแรง อืม ต้มยำต้มยำค่ะ
ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนยังมีเมนูรสอาหารใต้รสชาติจัดจ้านนะครับไปต้อนรับลูกค้าด้วยโทรไปก็หน้าปฏิคุณมาร์กนะครับศูนย์เก้าห้าตรงเก้าหนึ่งห้าหกหกห้านะครับนะ
อืม ค่ะ อ่าใครที่ชอบกินนะคะสายกินสายเที่ยวครัวตอนฝนค่ะที่จังหวัดพังงาค่ะ
ครัวได้นะครัวต้นพ้นนะ อายุบางงานนี่เองนะนะครับ
ค่ะ
ไปกินกันได้นะ
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย